ไม่รู้สึกมันเองทางนี้ตงนี้เขามาตรงนี้ไม่ทื่มอมเลยไปนอไหน,นะเอ,ะะอาไปนอบ้านเขาะเนาะคือจะบ้านลอ่อน,อนอยู่ะตเยไ่ต้องหวจะมีรูดบ้านน้ำพุ่มนะนะแตเราม่เรื่อมถูน้ำเข้าถ่รูปแล้วก็ถือทำไม่ออกแลว ยังไม่เห็นแม่เราอยู <S <S ่ที่ไมนว่างใจอยู่หัวใจแม่หัวใจเธอรู้ที่รู้ นี่จมอ๋อเขาลากกัตกใจเหมือนวรนหน้าพ้นเลยมี็นเซ็กซีด้วยตากอยยังไม่ถูกโอ้เต็งวันหน่าพ้นแต่เ้าขับเร็วเ้ะทำอะไรไม่ได้เบาล่มง่ายพี่ถ้าน้ำมันสูงเท่าไหร่พี่จะเลิกมารับลากก็สูงนี้ดีสักพดหนึ่งเราก็ไม่ลากแล้วปากลอยปากลอยถึงคอหนูจะได้รู้ว่าไม่ต้องมายืนรอแล้วอยู่แต่ในบ้าน พี่มันนี้มันสูงกว่าเมื่อวานเยอะไหมคะประมาณนิ้วอะมันขึ้นทุกวันแหละไม่ต้องกลัวสาบใดที่น้ำยังไม่นี้ขึ้นได้อีกก็คือปากซอยไม่ออกออกระยะพันแค่นั้นเองน้ำน้ำหนิ่งมันก็จะหยุดเราผลน้ำอันนี้น้ำเหนือมันเดินไม่หยุดรอดูอะยุทธยาอยุทธยาแห้งเมื่อไรเราก็ใกล้นี่ยก็คือว่าเราก็โอเคเราส่งตัวแล้ว

แล้วมันก็ค่อยมันก็โอเคอยู่แล้วมันไม่ได้ขับเป็นกันเลยนะถ้าจะโดนโคลกันเมื่อกลัวต่างจังหวัมากต่างจังหวัดใช่มมือมาจากยุธยาแล้วเรือมารับจ้างทหารยังบอกเลยบอกว่าเนี่ยเอาเรือมาขับไม่เป็นแล้วทำให้เสี่ยงอันตรายกับกับเหล่าบ้างก็เดือดร้อนอีกมเ้เลยบอกเดี๋ยวจะต้องมีสักวันเรือมีบ้างโดนคนเดิน่ะ แล้วใบพัดมันยาวใั่ไะกาแล้วเมื่อคืนเอยเข้าเนี่ยคนงานหาไฟห้าคนอ่ะช่วงโค้งพอดีอ่ะน้องผู้ชายไม่ต้องการ่อนเอียงเชืแบบตัวชีวิตเราก็กล่วว่าที่น้องผู้ชายต้องการแฟนมันอยูย่ยแล 5, 5 <S 3> <3> <S ้วเราก็หลบหลังแฟนเขาอีกทีหนึ่งนะเลยรอบเมื่อวันศุกร์ในงานอะโหเอยอ่ะเอยเข้าเขาอ่ะชนเลยฮะใช่ที่เห็นไรน้องมาเร็วเลย มันมาเร็วมันตีเร็วมันตีเร็วมันมาดักไม่แล้วมันมันมาเร็วแล้วตัวเองไม่ชินทาง่ะตัวใกล้จะโค้งไงเหมือนลดละเหมือนรถในหลุมโค้งอย่างนี้ยหักเลยหักต่อเองพ่อหนูเห็นแล้วเมื่อพอมาเห็นมันพุ่งเราก็ขับเลยแล้วดียังไม่มีใครโดดถ้าโดดเราเรือล่มเลยล่มใช่แต่หนูไม่หลุดไม่โดดแล้วเพราะว่า